แจกโฉนดที่ไหนเนี่ยที่ตรังนะที่ตรังก็ไปร่วมด้วยใช่ไหม ก็ไม่
ครั้งนี้ก็คือเป็นการประเมินเตรียมพร้อมประเมินพื้นที่ด้วยใช่ไหมคะเป็นการจัดทัพใหม่ใช่ไหมคะ
เรื่องจัดทัพนะฮะ
การเมือง ใช่ค่ะใช่ใช่
ทัพเตรียมเลือกตั้งใหม่ไหมฮะเป็นไปได้ไหมฮะ
พอ ท่านนายกก็ย้ำแล้วว่ายังไม่มีการยุบสภา ก็ต้องฟังท่านเป็นหลักนะครับเพราะว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นผู้มีอำนาจยุบสภาหรือไม่ยุบในฐานะพรรคร่วมเนี่ยเราก็ต้องฟังท่านแต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามในฐานะนักการเมืองและในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราควบคู่กันไป ในคณะรัฐบาลในฐานะรองนายกในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็รัฐมนตรีอื่นๆของพรรคเราก็ กำชับกันชัดเจนให้สมบูรณ์มีผลงานเป็นรูปธรรมเท่านั้น จึงจะเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำหน้าที่สนองตอบความต้องการประชาชนตรงนี้ให้ดีที่สุดให้ชัดเจนเป็นรูปธรรมที่สุดนะครับเพราะนั้นจะเห็นว่า2 ปีที่ประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยเราก็เน้นการทำให้เห็นผลสัมฤทธิ์เป็นรูปธรรม และผมก็ทำตัวให้เห็นเป็นตัวอย่างในฐานะหัวหน้าพรรคเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าผลงานของกระทรวงพาณิชย์ผลงานในฐานะรองนายกรัฐมนตรีที่เป็นรูปธรรมปรากฏชัดเจนมากมายและเราก็ทำได้ไวทำได้จริงเหมือนที่ได้ตั้งปณิธานไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายประกันรายได้เกษตรกรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ส่งออกนะครับเรื่องของการค้าชายแดนเรื่องของการสร้างบุคลากรรุ่นใหม่ ที่จะทำหน้าที่เป็นแม่ทัพ ทางการค้านำรายได้เข้าประเทศต่อไปในอนาคตในนามโครงการปั้น Gen Z เป็น CEO เหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นทุกอย่างจับต้องได้หมดนะครับ อันนี้ก็คือทิศทางของพรรคประชาธิปัตย์ในคณะรัฐบาล แต่ในฐานะพรรคการเมือง ผมเป็นหัวหน้าพรรคผมก็มีหน้าที่ต้องเตรียมทัพประชาธิปัตย์ไว้สำหรับการเลือกตั้ง จะมาถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น นะครับ แต่ว่าก็เป็นหน้าที่ที่ต้องเตรียมไม่เตรียมไม่ได้นะครับ ซึ่งในภาคใต้นี้ก็ต้องถือว่าเป็นพื้นที่เป้าหมายสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์แม้ว่าคราวที่แล้วเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง ซึ่งก่อนที่ผมจะมาเป็นหัวหน้าพรรคแต่ว่า2 ปีที่ผ่านมา มันก็พิสูจน์ว่าเราก็สามารถรวบรวม นักการเมือง รวบรวมสสของพรรคอดีตสสของพรรคบุคลากรของพรรครวมทั้งคนรุ่นใหม่เข้ามาร่วมอุดมการณ์กัน แล้วก็สร้างประชาธิปัตย์เป็นปึกแผ่นขึ้นมามากสำหรับในภาคใต้ และเราก็เชื่อว่าเราจะได้เสียงตอบรับดีขึ้นกว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาสำหรับในภาคใต้นะครับ